เที่ยวทะเลนะคะใครว่าต้องเที่ยวเฉพาะตอนน้ำขึ้นจะได้เล่นน้ำทะเลตอนนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบน้ำลง <laughs> มองไปไกลๆเห็นเหมือนเป็นคนพื้นที่แถวเนี้ยเขาทำอะไรกันไม่รู้อะ3 คนแล้วเขาก็วนไปวนมากันอยู่3 คนแล้วก็มีถืออุปกรณ์กันก็เลยคิดว่า เดินไปดูซะหน่อยไหนๆมาถึงนี้แล้วเพราะว่าเราตั้งใจแล้วเราจะเที่ยวแบบสมุยลงลึกโดยที่มีไกด์ฮิปปี้เป็นเจ้าถิ่นเหมือนกันเป็นคนแถวนี้ แล้วตัวเล็กนี่มาด้วยกันมาคะ เอาเหรอต้องมี3 คนเหรอนี่เป็นกิจกรรมทางทะเลที่อัศจรรย์ใจที่สุดอย่างหนึ่งที่ตุ้นเคยเห็นเลยนะคะนี่คือการทำประมงแบบใหม่ โอ้ตุนอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างแต่ว่าประเด็นคือทำไม่เป็นนะ <laughs> เพราะว่าเป็นคนเมืองไม่ใช่คนเล จากหาดบางมะขามตรงนี้นะคะกับวิถีชีวิตน่ารักน่ารักหาดต่อไปที่ตุนจะพาคุณผู้ชมไปก็คือหาดที่เป็นเหมือนศูนย์กลางการค้าเป็นเหมือนตัวเมืองของสมุยนะคะชื่อว่าหาดเฉวงตรงนั้นเนี่ยจะมีความคึกคักอีกบรรยากาศหนึ่งและตุนก็มีนัดกับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นสมุยคนหนึ่งเอาไว้นะคะท่านนี้เป็นคุณหมอที่จะมาให้ความรู้เราเพื่อให้การท่องเที่ยวของเราเที่ยวสนุกสุขภาพดีสมกับที่เราตั้งใจมาสมุยในครั้งนี้ค่ะ และนี่ก็คือเจ้าบ้านของเรานะคะคุณหมอทรายจิตแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยที่นัดตูนมาเจอนี่โอ้หาดที่เป็นเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของสมุยเลยก็คือว่าถ้าพูดถึงหาดที่คึกคักที่สุดก็จะเป็นเฉวงนี่แหละแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตูนมาสมุยเนี่ยตูนตั้งใจเลยว่าตูนอยากตื่นเช้า
ค่ะ
เพราะว่าอยากจะไปเจอวิถีชีวิตคนสมุยจริงๆแต่บางทีการตื่นเช้ามันยากมากเพราะว่าการนอนตอนกลางคืนมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายวันนี้ขออนุญาตปรึกษาคุณหมอเรื่องการหลับพักผ่อนเพื่อการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอคะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งแบบคุยกันยาวๆดีไหม
เราไปตรงนู้นไหมคะมันจะมีแบบว่าเตียงผ้าใบอยู่
โอเค
จะพอล่มหน่อย
เอ้ยคุณหมอตินอันนี้ให้คุณหมอขอบคุณค่ะ consult ฟรี at sea <laughs> ตุนอยากจะตื่นมาทุกวันด้วยสุขภาพจิตที่ดี happy
ค่ะ
ทั้งกายแล้วก็ใจวันนี้ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอว่าอยากจะเข้านอนเร็วอยากจะนอนหลับให้สนิทเพื่อที่จะได้มีจิตใจที่แจ่มใสเนี่ยมันต้องทำยังไงคะคุณหมอ
คือหมอว่าในส่วนเรื่องตรงนี้ค่ะก็คงต้องอาศัยหลายๆปัจจัยนะคะก็คือมีทั้งเรื่องของการที่เราต้องรีวิวตัวเองว่าเราเองเนี่ยมีพฤติกรรมการนอนพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะเป็นยังไงบ้าง
เอาเบื้องต้นกันเราควรนอนวันละกี่ชั่วโมงกันแน่
หมอว่าโดยหลักการนะคะถ้าเราพูดถึง standard เลยค่ะเขาจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ7ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเราเป็นเด็กโอเคอาจจะ require เรื่องของการนอนเนี่ยค่ะที่มันมากกว่าก็อาจจะประมาณสัก9ชั่วโมง
ตามช่วงวัย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัยขึ้นอยู่กับเรื่องของกิจวัตรหรือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของตัวเราเองด้วยว่าเราเองต้องมีอะไรมีหน้าที่มีเรื่องของปัจจัยอื่นๆค่ะที่จะทำให้เราต้องนอนมากขึ้น
สมมุติว่าตัวนอน7 ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
ตุนจะนอน7ชั่วโมงยังไงให้ได้คุณภาพที่สุดคะคุณหมอ
ค่ะการนอนได้คุณภาพค่ะมันจะมี3ระยะค่ะมันจะมีระยะหลับตื้นๆหลับลึกแล้วก็หลับฝันค่ะ ส่วนใหญ่เราก็ต้องกลับไปที่ตั้งแต่แบบแล้วเรามีวินัยในการนอนยังไงถ้าเรารู้ตัวเองเราเป็นคนหลับยากหน่อยโอเคเราอาจจะหลับให้มันเร็วขึ้นออกกำลังกายเบาๆนิดหน่อยเครื่องดื่มอะไรบางอย่างก็ต้องเว้นวรรคเนาะอย่างเช่นว่าแอลกอฮอล์ <laughs> เครื่องดื่มมาประการกาแฟหรือชาบางครั้งมันกระตุ้นนะคะ
นมอุ่นๆได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าคาเฟอีนให้งด
ค่ะ
แอลกอฮอล์แม้ว่ามันอาจจะดูน็อกเราไปแต่จริงๆก็คือ
ก็ควรจะขั้นต่ำก่อนการเข้านอนประมาณสัก4ชั่วโมงค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วก็อาหารมื้อหนักๆแล้วก็ลดจัดลดหวานเนาะ หลังจากทานแล้วไม่ควรจะหลับทันทีเพราะว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของระบบการย่อยมีเรื่องของแก๊สก็ทำให้รบกวนเรื่องของคุณภาพการหลับอีกค่ะดังนั้นเราต้องช่วยร่างกายด้วย
นอนที่มีคุณภาพที่สุดก็คือการเตรียมตัวเองรวมถึงสภาพแวดล้อมให้พร้อมให้มีคุณภาพที่สุดแล้วก็คำว่ามีคุณภาพที่สุดก็คือปลอดจากเสียงปลอดจากกลิ่นปลอดจากแสงปลอดจากสารใดๆที่อาจจะกระตุ้นเราเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คือช่วยได้ละถ้าอย่างนั้นคุณหมอคะขอคัมภีร์แม่นๆว่าทำยังไงถึงจะ นอนให้ได้คุณภาพ
หมอว่าขั้นตอนแรกนะคะหนึ่งตัวเราเองต้องเตรียมความพร้อมตัวเราเองค่ะรู้ว่าเราจะนอนหลับยังไง factor ที่เราสามารถควบคุมได้ค่ะงดอาหารงดสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันจะรบกวนเรื่องของการนอน step ถัดมาค่ะก็ต้องแบบว่าในเรื่องของความเครียดนะคะการคลายกังวลเพราะ keyword ของการหลับก็จะมีแค่2อย่างที่สำคัญค่ะก็คือเรื่องของชั่วโมงการหลับแล้วก็คุณภาพของการหลับนั่นเอง
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปตุนจะทำทุกคืนไม่ว่าตุนจะอยู่บ้านหรืออยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ตามโรงแรมต่างๆตุนก็จะพยายามควบคุมปัจจัยเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะ ช่วยให้ตัวเองได้หลับอย่างมีคุณภาพมากที่สุดคุณหมอคะมี บางคนที่เขามีปัญหาเรื่องการนอนแบบมากๆเลยนอนไม่หลับนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนแล้วฝันร้ายมันมีโรคมีความผิดปกติอะไรบ้างคะที่คุณหมอเจอจากการนอน
ค่ะมันมีโรคอยู่ค่ะคือถ้ากรณีที่เราอะค่ะหลับค่อนข้างจำนวนชั่วโมงค่อนข้างน้อยคือน้อยกว่า4ชั่วโมงต่อวันนะคะแล้วเป็นปัญหาแบบนี้มากกว่า3วันต่อสัปดาห์ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่1เดือนเป็นต้นไปอะค่ะรวมทั้งตื่นเช้ามามันเริ่มมีผลกระทบทางสุขภาพละอาจจะมีโรค อัปเดตเหมือนว่าน้ำตาลขยับเพิ่มขึ้นเบาหวานควบคุมได้ไม่ดีหรือว่าเรารู้สึกว่าเราหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับไปแล้วหยุดหายใจระหว่างหลับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะแนะนำว่าควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะหาสาเหตุค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญว่าเราไม่ได้รู้หรอกว่าเราเองมีปัญหาทางสุขภาพอะไรที่ซ่อนเร้นหรือเปล่า
การที่เรานอน ไม่มีคุณภาพมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของเราในอนาคตในขณะเดียวกันสุขภาพของเราในปัจจุบันก็มีผลต่อการนอนของเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจริงๆคือการนอนคือสำคัญมาก
เบสิกพื้นฐานค่ะที่เราควรจะต้องแบบว่า ใส่ใจนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ใดๆแล้วในเรื่องของคุณภาพอะค่ะของการหลับบางท่านสงสัยบางท่านกังวลไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่มันทำให้เราแบบเป็นอย่างนี้อยากรู้ดังนั้นก็คือทางโรงพยาบาลเองค่ะก็จะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า sleep test ก็จะเป็นเรื่องของการติดพวกคลื่นไฟฟ้าค่ะใช้เทคโนโลยีค่ะมาช่วยในการมอนิเตอร์หรือติดตามก็จะทำให้ตัวเขาเองสบายใจมากขึ้นว่าเขามีอะไรที่ต้อง concern เรื่องสุขภาพหรือเปล่า
คุณหมอคะมันต้องทำกี่คืนคะ
ต้องทำประมาณคืนเดียวค่ะ
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าสมมติว่าตุนจัดโปรแกรมมาเที่ยวสมุยสัก 2-3 คืนอย่างเงี้ยตุนก็สามารถที่จะ
ได้ค่ะก็ติดต่อแล้วก็น้องเขาก็จะมีเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการตรวจเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็ให้ผ่อนคลายยังไงในชุดอะไรต่างๆที่เขาจะต้องเตรียม
มันสามารถที่จะผูกการดูแลสุขภาพการตรวจสุขภาพการนอนไปกับการท่องเที่ยวได้เราก็ตื่นเช้ามาออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ เข้าทะเลได้เลยโอเคได้ค่ะต่อไปตุนสัญญาว่าตุนจะนอนให้ดีมีคุณภาพแล้วก็จะดูแลตัวเองตั้งแต่หัวถึงหมอนแล้วก็จนถึงตื่นเพื่อที่จะได้มีวันที่สดใสออกไปเที่ยวกันได้แบบเต็มที่สนุกสนานแล้วก็ ไม่เสียดายเงินเวลามาเที่ยวแล้วนอนไม่หลับแล้วแบบกลางวันมันแบบโอ้ยอยากกลับไปนอนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบรู้สึกว่าเสียเที่ยวเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องนอนสำคัญมากสำหรับคนชอบเที่ยวแบบตัวมันนี้ตุนขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ